สวัสดีแซมครับ ผมพาคนหายสาบสูญมาหา พี่ก็นึกว่าใคร หมายถึงแซมนี่เอง D.Va เหลือนตี Pharah ถามใจดู <laughs> D.Va หรือ ulti Pharah
Be resplendent.
<laughs> ดูดิ ไม่อ่อนโยนเลยอะ
Welcome to the stadium.
สวัสดีโอโรชิด้วยครับ
Put those hands
จูโน่โดน nerf แล้วเนาะ
for
หน้าตก meta ละ patch เมื่อเช้า
Look at that game face.
มาอย่างรวดเร็ว เกม crash นี่เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เราครับ ถ้าเน็ตหลุดเป็นที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตครับ ถ้า lost connect นะ แต่ถ้า crash น่าจะเป็นที่ ถ้า crash ที่แบบมันขึ้นแจ้งเตือน น่าจะเป็นที่คอมเราครับ เป็นที่ driver การ์ดจอ ไม่ก็ Windows อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นสองอย่างนั้น อย่าง ผมเนี่ยผม crash เพราะว่า
Hold on to your hard drives, folks.
ผมอัพการ์ดจอมาแล้ว
The game is about to begin.
driver การ์ดจอที่ผมอัพรู้สึกว่าเล่น Overwatch แล้วมัน crash มั้ง ผมว่าจะไป
With these players, it's sure to be an exciting match.
revert อยู่
Welcome to the Armory. It's time for the teams to consult their playbooks. Everyone could use a little help in the stadium. These are example builds picked by the pros to start our competitors off on the right foot.
ขึ้นวงกลมแดงๆก่อนหลุดของผมไอขึ้นสายฟ้าใช่ไหม ถ้าขึ้นสายฟ้านั่นเป็นที่ ISP ก็คือแจ้งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นเกม crash ที่แบบว่า
Almost time for the first round, and the teams are readying up.
มันจะให้ส่งรายงานอะเวลาหลุดแล้วมันจะมีข้อความให้ส่งรายงานอะอันนั้นน่ะต้องไปเช็ค driver ว่ามี driver ตัวไหนที่มันเพี้ยนบ้าง
The arena is ready and waiting. 20 seconds to go. The armory is about to close.
พิมพ์ไม่ได้ endorsement เหลือเลเวล1อีกแล้ว
3, 2, 1.
Capture the objective. My time has come. The objective unlocks in 10 seconds.
โอ้โหโดนยิงถ้าไม่โดนยิงนะ สวย
Oh, come on, we let them take the robot!
ฉันพิมพ์แชทไม่ได้ฉันอยากจะคุยกับน้องๆเขาเหลือเกิน
Systems running hot!
อ๋อเข้าไปทำไมอ่ะ
Neutralizing projectiles! They stole the robot from us! Get it back!
เพื่ออะไรอ่ะลูก
Over here! Nothing gets past me!
สวัสดีแซมครับผมพาคนหายสาบสูญมาหาพี่ก็นึกว่าใคร หมายถึงแซมนี่เอง
Just getting started.
Dva มันโกงจริงนะ
60 seconds.
คือตอนนี้ผมไม่อยากเล่นแท้งตัวอื่นเลยอะเล่นซาเลียเจอ D.Va ก็คือแบบเพื่อนก็โดน D.Va เซิงไม่หยุด เล่นซิกมาก็ดันไปเจอไลฮาร์ด ไม่ก็เจอซาเลียวิ่งเข้ามาจี
Need healing. Fully operational.
แป๊ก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 
30 seconds remaining. A golden play by Orisa.
Feeling better? Thanks. We don't have much longer. Time to clutch this.
แหมทำไมต้องเจออีกแล้ววะ เข้าใจเจอแบบนี้อีกแล้ว แล้วเจอทุกวันทุกตาไม่ได้นะ
Destroy them, Bob.
ไม่โอเคเลยนะ
Let's check the standings. 1-2-0. Quite the performance from these superstars.
โลกนี้มี เกม overwatch2 มีสิ เนี่ยเราอะ
Coming up, get ready for Control.
ผมกลัวว่า late game ผมจะแพ้มากๆเลย สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมภาวนาให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าต้องออก
Teams to work out their strategies.
item แก้ D.Va ยังไงผมต้องภาวนา ด้วยสิ่งนี้เท่านั้น เท่านั้นเลย แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามรู้วิธีแก้ทางผมเมื่อไหร่นะ
It's a fierce competition. Who will cave to the pressure and who will come out on top?
จบ ผมได้แต่ภาวนาเลย แต่ผมจะไม่บอกว่าเขาต้องแก้ไงคือเดี๋ยวเขาดู stream แล้วเดี๋ยวเขารู้ มันมีคนนึงมันมี2คนในทีมเขาไม่เดี๋ยวผมให้ มันมี3คนในทีม เขาที่สามารถออก
The arena is calling.
item แล้วทำให้ D.Va สายเนี่ยเป็นอัมพาตได้
Our teams have 20 seconds left.
เลย 3คน ไม่ดิผมให้4เลย ถ้าดูจากตัวที่เขาเล่นเนี่ยให้4เลย
The armory is closing shortly.
อีแรงจัดต้นเกมมันไม่ได้แรงแค่ต้นเกมด้วยนะมันแรงยันท้ายเกมเลยล่ะ
3, 2, 1.
<laughs>
Capture the objective.
มันแรงยันท้ายเกมเลยนะฮะ ต้นเกมอ่ะ ไม่ใช่หรอก
10 seconds until the objective's unlocked.
ดูดิ ดีว่าเหลือนตี Pharah ถามใจดู <laughs> ดีว่าหรืออันติ Pharah ฮะ D.Va หรืออันติ Pharah <laughs> แม่งเอ้ยแรงชิบหาย แรงแบบ แรงบ้านบึ้มอ่ะ ไม่ใช่แบบ ตัวเราบึ้มนะไม่ใช่ศัตรูบึ้มนะบ้านบึ้มเลยอ่ะเนี่ย แล้วแบบว่า combo กับ orb มอยล่าเธอ ลองนึกสภาพดิมอยล่าโยน orb ใช่ป่ะแอดโยนไดนาไมต์ D.Va กด E ใครมันจะไปรอดวะ ไม่มีแต่ AOE damage อะเนี่ยตะเนี่ยด้วยโยน orb โยนไดนาไมต์โยนจรวด อย่าเรียกว่าจรวดเลยเรียกว่านิวเคลียร์ยังได้อะ <laughs> <laughs> บ้านบึ้มอ่ะโดนทีบ้านบึ้มอ่ะ
Surrender to my will.
Ultimate shutdown. And up overtime.
وريهم قوتك.
เนี่ย
And they take the round.
คือต่อให้โอซ่ายิงตูดเราก็เมินเขาเพราะว่า
Here's our score. 2-0.
เรามีหน้าที่ฆ่าตัวเลือดน้อยอะ
You can really tell who the playmakers are.
แต่ Dva มันดันถึก อยู่แล้วเนี่ย
Next up, the teams are facing off in Clash.
แต่น้องมิวครับ ตอร์ปิโดจูโน่มันล้าสมัยแล้ว ต้องบอกว่าตอนนี้จูโน่ยังต้องเล่นตอร์ปิโดอยู่นะ มันเอ้ยพูดคิดว่าตอร์ปิโดจูโน่น่าจะกลับมานะเพราะว่าสายบิงบูทมันโดน nerf หนักไปหน่อย ออกอะไรดีอะ ไม่ค่อยได้ดูดเท่าไหร่ปะ
We've already seen so much action, and there's still more to come.
อยากลองอันเนี้ย เอา นี้ดีกว่า เพื่อความถึกของเรา ลดคูล ดาวน์
Only 20 seconds left until we kick this round off.
แรง ขึ้น มานี้แหละ เนาะ ไม่ตายอยู่แล้ว ออกอันนี้เพิ่ม
The armory is about to close.
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอานี้แล้วกัน ถ้า Dva ก็เล่นตอร์ปิโดจูโน่เล่นตอร์ปิโดโหมยิงตัวเดียวกันหายเลยสารระบบโลก
2.
ใช่ไหมถ้าตัวไม่ใช่แทงใช่ จริงๆเอาแค่ไดนาไมต์แอดกับตอร์ปิโดก็น่าจะโกงกว่านะเพราะว่ามันเลือกตัวได้ ตอร์ปิโดจูโน่มันล็อกช้า คืออย่างน้อยไดนาไมต์มันแบบเผาค้างไว้ฮะแล้ว Dva ค่อยกด E ใส่ตัวนั้น
The objective unlocks in 10 seconds.
<laughs>
Objective's live.
ดูดิไม่อ่อนโยนเลยอะ คือตอนนี้ผมยังคิดอยู่ว่าเราจะเล่นแท้งตัวไหนเพื่อทำให้ Dva เล่นยากนอกจาก Dva เองอะนึกไม่ออกจริงๆนะ
Objective C.
อย่างน้อยเล่น Dva เจอ Dva เรายังแบบคลิกขวาดูด Dva ได้
10 seconds until the objectives are locked.
Nerf this.
The objective's open.
มันโกงไปอ่ะ D.Va build เนี่ยผมว่าโอกาสโดน nerf มันสูงมากเลยนะ รีบเล่นก่อนโดน nerf เพราะว่าจูโน่โดน nerf ไปแล้ว
Destroy them, Bob.
โอ้โห ไม่แฟร์เลยอะตาเนี้ย
Let's take a look at this highlight.
มันไม่มี counterplay เลยอะ
Nerf this.
แต่จริงๆแล้วฝั่งตรงข้ามมีเนี่ย จริงๆอ่ะเดี๋ยวในคลิปเนี้ยได้คลิปแน่ๆผมขอวิธีบอกเขาวิธี counter D.Va ตามเมื่อกี้แล้วกันถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นฝั่งตรงข้ามตามเมื่อกี้ใช่ไหม จริงๆอ่ะวิธีมันมีอยู่ ฝั่งตรงข้ามเล่นตัวอะไรบ้างครับหนึ่งคืออาณาใช่ไหม สิ่งที่อาณาจะทำให้ D.Va สายเมื่อกี้เล่นยากคืออะไรครับ คือ overheal ขวด สมมติว่า D.Va บินเข้ามาแล้วจะ burst ใช่ป่ะเรากด E ทำให้เราไม่ตายเพราะว่าเขาก็เสีย cooldown เราก็เสีย cooldown อ่ะถูกไหมมันก็แฟร์ๆกัน แล้วถ้าเราออกอันนี้อีก ก็แปลว่าถ้าเราโยน แบบโยนใส่เพื่อนอ่ะก็คือทุกคนยืนแบบว่ายืนแบบให้อาณายืนอย่างเงี้ยยืนแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วแบบพอเห็น D.Va มาก็ตึ้ง แค่เนี้ยเขาจะไม่โดน D.Va ฆ่าตายแล้ว นี่คือวิธีแก้ของอาณาที่ทำได้อย่างที่หนึ่งนะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะ ซึ่งอาณาเขาไม่รู้ ถ้าอาณาเขารู้ผมจะเล่นยากมากแล้วมันใช้เงินน้อยมากเลยคือ power อันเดียว กับไอเทมแค่ 4,000 แต่เขาไม่รู้และอีกตัวหนึ่งคือคิริโกะคิริโกะออกซูซุ2ลูกใช่แล้วออก Talisman of Life เหมือนกันภาพเดียวกันเลยถ้าเห็น D.Va มากด E แล้วถ้าเกิด D.Va จะมาอีกกด E รอบนึง อ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ฝั่งตรงข้าม นึกไม่ออก มันแค่นี้จริงๆนะ มันแค่นี้จริงๆนะ แล้ว D.Va จะเล่นยากเพราะว่ามันมี3 skill ที่เร่งเลือด ในจังหวะที่ D.Va เข้ามา แล้วทำให้ D.Va ไม่สามารถ burst ตายได้เพราะยังไง D.Va ก็ต้องออกของถึก D.Va ออกของแรงล้วนไม่ได้ เพราะยิ่ง late game อ่ะ D.Va จะยิ่ง burst ไม่ได้แต่จริงๆอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะราวแค่ราวแรก หรือราว2อ่ะเขาก็สามารถออกแบบนี้อย่างน้อยถ้าราวแรกไม่ได้ออกแบบนี้ราว3ก็ยังออกได้นึกออกไหม ราว3ก็ยังแก้ทันอยู่ นะครับ แล้วอะไรอีกโซเจอร์ ใบข้อตัวที่3ที่เขาไม่ได้ออกแก้ก็คือ ราว3ต้องออก frontline ทำไมต้องเป็น frontline เหมือนกันกด E แล้วเพิ่มเลือดเขียวถูกไหม ทำให้เพื่อนรอบๆตัวได้เลือดเขียวมันไม่ได้มีผลแค่ตัวโซเจอร์มันมีผลกับเพื่อนมีผลกับเพื่อนด้วย ตัวที่4ที่ผมใบ้ คือโอลิซ่าโอลิซ่ามี power ride with me ก็คือถ้าเพื่อนอยู่ในระยะที่โอลิซ่ามองเห็น แล้วโอลิซ่ากด skill shift ไม่ต้องให้โอลิซ่ามองเห็นก็ได้นะให้เพื่อนมองเห็นโอลิซ่า แม้จะเห็นแค่ปลายเล็บก็ตามเนี่ยอย่างโอลิซ่าหันหลัง เนี่ยแล้วเพื่อนมองเห็นโอลิซ่าอย่างเงี้ยเห็นมองเห็นใช่ป่ะมันมองเห็น หันหลังนะกด shift เนี่ยก็ได้เลือดเขียวเห็นไหมแต่ทำไมคนนี้ไม่ได้เพราะว่าคนนี้มันติดมันอยู่หลังกำแพงมองไม่เห็นโอลิซ่าที่อยู่ข้างในกำแพงแสดงว่า จริงๆอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะมี counterplay เยอะแต่เขาแค่นึกไม่ออกว่าเขาจะ counterplay ยังไงตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่มี counterplay แต่พอผมนั่งดูตัวละครฝั่งตรงข้ามเฮ้ยตัวละครฝั่งตรงข้าม counterplay เยอะมากเลยนะแต่ถ้าเขานึกออกเราก็ซวยแต่โชคดีตรง เขานึกไม่ออกแล้วก็ counterplay อีกอันนึงของแอด แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับเป็น counterplay ขนาดนั้น นึกก่อนแอชหรอ ผมรู้สึกว่าแอดไม่มี counterplay เพราะว่า เคยลองแล้วไม่ work จริงๆยังไงก็โดน D.Va ฆ่าตาย นะครับ ยังไงก็โดน D.Va ฆ่าตาย ขอบคุณ น้องๆ ที่ทักทายกันในเกมด้วยนะพอดีเกมเมื่อกี้มันพิมพ์ตอบไม่ได้พี่กลายเป็นผู้เล่นมารยาทต่ำไปแล้วไม่สามารถพิมพ์คุยกับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้เพราะว่าหลุดเกมเยอะเกินไปครับ
Can't help you. Stay out of my way.
<laughs> โอ เค จบการอภิปรายไว้นะที่นี้ คิดว่า ถ้าเป็นแอชหรอ แอชน่าจะต้องเล่นสาย reload ดูดไอ้ reload เด้งเลือดนั่นแหละใช่ reload เด้งเลือด เล่น reload เด้งเลือดแล้วก็เล่นบ๊อบ ก็คือมาถึงออก2ชิ้นนี้เลย เล่นเหมือนเซนยาต้าเล่นแบบทุดงอ่ะ ผมชอบให้คนทักทายในเกมนะ แต่ว่า